ที่ 19 ของรัฐสภาเอง ซึ่งได้พิจารณาตามข้อบังคับที่ 151 อย่างที่บอกว่ามันเด็ดขาดไปแล้ว และสมาชิกย้อนแย้งผม ไม่ได้ว่า ปฏิบัติ เพื่อฝ่ายใดหรือกีดกันแต่ฝ่ายใดเป็นทางออกที่ดีที่สุดของบ้านเมืองไม่ได้หนีทำไมครับ ไม่ได้เกี่ยวแต่ถ้าทำไปเกิดความเสียหายครับ ไม่จำเป็นต้องดีเพราะอยากฟังด้วย ต้องขออภัยไม่ได้ รีบว่าปิดหนีเพื่อไม่ให้อภิปราย รัฐธรรมนูญ272ที่รอเวลา เกือบชั่วโมงเพื่อให้สมาชิกครบเพื่อจะได้ประชุม แล้วก็เลื่อนวาระ272ที่พรรคก้าวไกลและสมาชิกหลายท่านอยากจะอภิปรายก็อยากให้อภิปรายเต็มที่เมื่อวาน ก็อยากแต่ สมาชิกไม่ยอม ที่จะนำเลื่อนเรื่องนี้มาพิจารณา แล้วก็เอา เรื่อง ด่วนที่ไม่อยู่ในวาระซึ่งมีสิทธิ์ทำได้ครับ เสนอได้เรื่องด่วนแต่เรื่องด่วนนั้นคือทบทวน มติวันที่ 19 ของรัฐสภาเอง ซึ่งได้พิจารณาตามข้อบังคับที่ 151 อย่างที่บอกว่ามันเด็ดขาดไปแล้วและสมาชิกย้อนแย้งผม ไม่ได้ว่า ปฏิบัติ เพื่อฝ่ายใดหรือกีดกันแต่ฝ่ายใด ไม่งั้นจะไปรอ ถึงชั่วโมงเหรอเพราะนั้นถ้าสมาชิกมาไม่ครบ แค่ครึ่งชั่วโมง ก็สามารถจะเลิก ผมอยู่ในสภามา 40 กว่าไม่มีการทบทวนมติที่รัฐสภาได้ลงมติไปแล้วโดยไม่มีเหตุผล แล้วเรื่องนี้สำคัญคือเรื่องเดียวกันนี่แหละใช่ไหมนักข่าวต้องรู้เรื่องเดียวกันนี่แหละศาลจะพิจารณาวันที่ 16นะแล้วถ้าปล่อยไปมันเกิดความเสียหาย เป็นทางออกที่ดีที่สุดของบ้านเมืองไม่ได้หนีทำไมครับ ไม่ได้เกี่ยวแต่ถ้าทำไปเกิดความเสียหายครับ ไม่จำเป็นต้องดีเพราะอยากฟังด้วย272อยากฟังจึงบรรจุไว้ และรอ เป็นชั่วโมงเพื่อให้สมาชิกได้ผมอยากขอให้พูดอย่างเป็นธรรมพูดอย่างจริงใจประธานรอหรือเปล่า
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึกรวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ